พี่เบคลูก
โอเค
ได้ไหม
อ่ะ พร้อมนะอ่ะแสดงว่าวันนี้ก็รู้แล้วว่า เราไม่ได้เป็นอักษรย่อ
เราไม่ได้เป็น
ตามที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า
<laughs>
อ๋อ
ยังไงมันไม่เก็บ
สาว
ใช่
บกมาตั้งนาน
คือจริง ๆ ก็สนิทกับพี่เขาเหมือนที่หนูบอกเลย แล้วก็มีเกริ่นเรื่องโปรเจกต์นี้ด้วย
เออ
ว่าแบบว่าหนูสนใจไหมที่จะมาเล่นเป็นแบบ ยังบอกไม่ได้ว่า
เออ
<laughs> ก็นะคะก็มันชื่อว่า VampTheSeries ใช่ค่ะ ก็ใช่ก็เก็บโปรเจกต์นี้มานานเหมือนกันค่ะ
มันอึดอัดไหมกับการที่อธิบายไม่ได้เต็มปากเต็มคำว่า
ใช่อยากอธิบายมาก แต่ว่าแบบว่าคิดว่าโอเค เดี๋ยวรู้เดี๋ยวก็รู้เลย
แล้วเวลาที่เขาพูดถึงสาวบกกับ
เออ
พี่ไม้เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกหนูก็แบบ เอ๊ะ ใคร ใครใคร
เออ
เอ๊ะ เพราะว่าอาจจะเยอะ มีเยอะ
เออ
มีเยอะอยู่ค่ะใช่
หมายถึงหมายถึง
ว้ายไปถึงพี่ไม้
ไม่
พี่ไมค์เขามีเยอะเหรอ
เออ
ไม่ หมายถึงชื่อนี้
อ๋อ่
ใช ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าอ๋อแต่ว่าพอมันมาถึงหนูเยอะๆ
เออ
หนูก็เลยแบบว่า
เออ
เอ้ย อยากพูดอะ อยากพูดว่าจริง ๆ นะมัน
ไม่ใช่นะ มันงานนะ
มีงานนะ แต่จริง
เออ
ๆอะก็เป็นพี่น้องกันที่สนิทค่ะ
เออ
ที่คอยแบบว่าไปเล่นไอซ์สเกตกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หรือว่าแสดงว่าก่อนหน้านี้คิดว่าเป็นบิวกิน บกเหมือนกัน
<laughs>
หรือว่าใช่ หรือว่า
อ้าว
เออ
พี่เอ้ยเอ้ย
เอา
จริงๆพอมันเกิดการพอคนชูดมาที่เราเราได้คุยกับพี่ไมค์ไหมว่ามันจะยังไงหรือมันจะต้องเก็บงำความลับตลอดไป
เออ
ไม่ก็บอกว่า เราก็พูดเลยว่า โอเค ก็เป็นพี่น้องกันจริง ๆค่ะก็แบบว่าเราอยู่กันในกลุ่มของเราอยู่สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
เออ
อย่างตอนนั้นมันมีข่าวแล้วไปเหมือนคนจับตามองเรามา
เออ
อืม นิดหน่อย นิดหน่อย
เออ
แต่ก็พูดตอนนั้นพูดไม่ได้แต่ตอนนี้พูดได้ <chuckles>
พูดไม่ได้ เออ
แล้วพอได้มาร่วมงานกับพี่ไมค์จริงๆเป็นยังไงบ้าง
โอ้พี่เขาเก่งค่ะ เก่งมากเป็นนักแสดงที่เก่งแบบพี่เขาเคยไปฮอลลีวูดมาด้วยเรารู้สึกว่าเราก็อยากไปตรงนั้นด้วย
อ่า
ก็คอยปรึกษาว่าทำไงถึงได้ตรงนั้น
เออ
แล้วเขาก็คอยแบบว่าให้โอกาสตลอดเวลาค่ะก็
แล้วเห็นความทุ่มเทของเขาไหมโปรเจกต์ของเขาคือแบบทุ่มเทสุดๆทุ่มทำทุกอย่าง
โอ้ มากๆวันนั้นหนูไปถ่าย pilot อะค่ะเขาทำทุกอย่างทุกอย่างเลยแบบว่า
เออเออ เออ
อืม
เขาอยู่หน้ามอตลอดเวลาแล้วเขาก็จะเดินมาบีบว่าจะเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เออ
พอหนูต้องมีเลือดใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่เลือดธรรมดาด้วยนะเลือดตรงนี้หยดตรงนี้ตรงนี้เขาทำเองหมดเลยค่ะ
ไอ้ทำเองนี่คือเขาอยากลงทำเองหรือเขาเซ็ตงบ
เก่งมากค่ะ
<laughs> ถามเขาไหม
หนูถาม
เออ
พี่เขาบอกว่าเป็น tactic ที่เรียนมาจากตอนที่ไปเมืองนอก เวลา
อ๋อ
รีบก็ทำแบบนี้ใช่
อ่า
เพราะว่าวันนั้นจริง ๆ หนูมีเวลาถ่ายไม่เยอะ
อ่าอ่า
เพราะว่าหนูติดคิวเยอะมากๆๆๆแต่ก็อยากมาแจมนิดนึงใน pilot ใช่
เออ
ก็เลย
คือว่าพอรีบปุ๊บพี่ไม้ต้องลงมือเอง
ลงมือเองเลย
แต่เขาทำให้ทุกคนเลยค่ะ
โอ
ใช่ใช่
้
จริงๆบทเนื้อหาที่เขาให้มาขั้นต้นให้เราเป็นอะไร
โอ้
พูดได้ไหมเนี่ย
มันพูดได้ไหมมันจะ spoil ไหม
พูดได้ไหมเนี่ย
หรือว่ามันยังมาไม่ครบหน้า
เออ
จริงๆ หนูว่าครบรสค่ะ
อ่า
ครบรสใช่ เป็นเรื่องราวที่น่ารักแล้วก็น่าติดตาม
เออ
เพราะว่าเป็นบทที่หนูอยากเล่นมานานมากๆแล้วติดตามเหมือนที่หนูพูดอะแบบ Vampire Diary Twilight อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชอบมากแบบว่า
อืม
โอ้ เมื่อไหร่ไทยจะมี เมื่อไหร่ไทยจะมีใช่
จริงๆแวมไพร์ของเรามันต้องเป็นเวอร์ชั่นแบบไหนแบบ
สวย
สวยๆเท่ๆแบบ
สตรเออ
สายตาเราได้ใช่ไหมดูสายตาเราดิ
ได้ไหมอะ
นะ
ได้
น่ากลัวเออ
เอ้า
จริงๆพอมาอยู่รวมกันความยากง่ายมันเป็นยังไงบ้างเพราะคิวแต่ละคนก็คือ
แต่ว่าเรา เทปทั้งนั้น
โอ้ทุกคนเก่งมากจริงๆตอนแรกก็กดดัน เพราะว่าเหมือนที่หนูบอกว่าเวลาหนูน้อย
เออ
แล้วหนูแต่ละซีนที่วันนั้นอ่ะพี่เขาวางให้หนูเล่นแบบว่า กรี๊ด
อ่ะ
แล้วร้องไห้
อืม
ตอนนั้นเลยต้องทั้งกรี๊ดทั้งร้องไห้แบบเนี้ยเอ๊ะ <chuckles>
เออ
หนูแบบว่าพี่หนูจะทำได้หรือเปล่า พี่เขาก็บีบให้ฟังหนูทำสมาธิแป๊บหนึ่ง action โอเคได้เลย
แต่เขาชื่นชมเราว่า one shot The Miracle
เบคกี้ one take
ใช่ หนูแบบว่าจริงเหรอพี่พี่แค่แบบอวยหรือเปล่า <laughs> พี่เขาบอกว่าจริง
เออ
ๆ ทุกคนชื่นชมหนูมากว่าแบบว่าตอนที่หนูกลับแล้วอะทุกคนบอกว่าโอ้เด็กสมัยนี้เก่งมากๆแบบแป๊บเดียวทำงานแป๊บเดียวแล้วก็ตั้งใจมากๆเนี่ยก็โอ้ขอบคุณค่ะก็เป็นกำลังใจ
เออ
อีกเพราะว่าจริง ๆ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งเก่งเลย รู้สึกว่าต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ
อืมจริงๆมันสับสนมาของเราสามเรื่องสามแบบสามสไตล์
อืม สามเรื่องสามรส
คนละโลกเลยนะสามเรื่องสามคนละโลก
ณตอนเนี้ย
สนุกดีค่ะ
หมดเลยนะ
รู้สึกว่านี่แหละค่ะนักแสดง
โอ
นี่แหละค่ะนักแสดงที่ต้องไปลองหลาย
้
ๆ หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ แบบ แล้วก็ เราจะได้เติบโตค่ะ เพราะว่าถ้าเราห่างหายจากกล้องนานอะเรากลับมาเราก็จะตื่นกล้องเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มใหม่ค่ะ
อืมอย่างเรื่องนี้มันแตกต่างกับสองเรื่องที่เราแสดงยังไงบ้าง
โอ้ ยูเรนัสก็ได้ดู trailer ไหมคะก็ค่อนข้างแบบว่า
อ่า ก็ค่อนข้างที่จะแบบ
อู้
ล้ำ
อวกาศ
อวกาศแล้วก็
โหดพอสมควร
ก็คือคนละโลกหมดเลยอ่ะ
คนละโลก
เลยใช่ แต่ก็จริง ๆ ต้องขอบคุณยูเรนัสกับปิ่นภักดิ์นะ มันทำให้หนูแบบว่าได้รับ เทคนิคการแสดงหลาย ๆ แบบใหม่มาก ๆ ค่ะ ซึ่งหนูก็เอามาใช้ในวันนั้นที่ถ่าย pilot ด้วย
อ่
อ่า
ใช่
า
แต่ก่อนจะเป็นคนที่กังวลกับการร้องไห้ แต่ตอนนี้แค่ อินกับตัวละครอะก็มาแล้วค่ะ ใช่
แต่ว่าการแสดงหนูก็แบบ ทุกคนชื่นชมเนาะ
เออก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ก็จะคอยพัฒนาพัฒนาตลอดค่ะ
เอออ่ะพูดถึงเรื่องที่เราได้ไปสร้างแบบว่า
อะไรนะคะ
มูลค่า แบรนด์ต่างๆแบบว่า
ที่เขาชื่นชมอะค่ะ
เขาชื่นชม
ที่พอเราไปออกงาน
ไปเพิ่มมูลค่า
พอเราไป
อะไรอย่างเงี้ย
แบรนด์
ออกงาน
หลายคนก็ตีว่าเราก็แบบว่า
เออ
อ๋อ
เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ต่างๆที่เราไปร่วมงานนั้นเออ
อ๋ อ โอ้ไม่คิดว่าจะเห็นชื่อตัวเองตรงนั้น
เออ
จริง ๆ เวลาเห็นพี่ๆรุ่นพี่อะไปเมืองนอกแล้วเขาก็เคยมีแบบ
อืม
EMV อะไรอย่างเงี้ย หนูก็จะคอยดูว่า ว้าว
อืม
ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
แล้วพอมีมาตัวเองคือแบบ โอ้โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วพอมันเกิดขึ้นกับเบคกี้มันเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็ต้องทำให้ดีกว่า
อืม อืม
รอบที่ไป
เออ
ใช่แต่ว่าก็จะเป็นคนที่ทำการบ้านหนักเสมอเลยลุคหน้าผมทุกอย่างเลย
อ่า เออ แสดงว่าในทุกๆครั้งที่ไปปรากฏตัว
ค่ะ
ที่ต่างประเทศที่ไหนเราก็ทำกันบ้านเยอะมาก
ใช่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ที่ต่างประเทศค่ะที
เออเออ ที่ไทย
่ไทยอิเวนต์เล็กน้อยอะไรเงี้ยหนูก็จะคอยแบบว่าโอเคโจทย์ของวันนี้สีที่ใส่
อืม อืม
หน้าผมเป็นยังไงคือหนูรู้สึกว่าเราต้องให้ 120% ตลอดใช่ค่ะ
อืม หนูก็ทุ่มทุกลุกแสดงว่าทุกลุกผ่านการพูฟมาแล้ว
ใช่ๆๆหนูก็จะคอยดูใน
เอ อ
Pinterest ว่าเอ้ยอันนี้เออทรงผมอันนี้เมกอัปอันนี้ใช่ค่ะ
เออ แล้วภูมิใจไหมเมื่อเขากล่าวถึงเบคกี้แบบว่าไปสร้างมูลค่าให้เขา
ภูมิใจภูมิใจมากแบบว่าแต่จริงๆอะหนูต้องขอบคุณแฟนๆที่อดหลับอดนอน <chuckles> แบบว่าหนูรับรู้ว่าเขาตั้งใจเล่น
เออ
Trend ตั้งใจแท็กแบรนด์ต่างๆแบบว่าใช่แบบเขาไม่นอนเลยแล้วหนูจะโอ้โฮแบบดีใจค่ะ
ถ้าทำโซนคนละไทม์เนาะ
ใช่ <laughs> แบบว่าวันนั้นหนูเดินพรมตอนประมาณ
<laughs>
3 ทุ่ม
อืม
ที่ไทยก็น่าจะประมาณตี 2
ตีสองโอ
ก็ยังไม่นอนค่ะแล้วรอดูหนู1วิ
้ โอ
ใช่น่ารักมากค่ะ
้ นะโอเคไหม โอเคขอบคุณค่ะเบกกี
ขอบคุณนะคะขอ้บคุณนะคะ
สวย
ได้เลยค่ะ
ใช่ มันต้อง แล้วก็ลด ISO นี่
พี่เบคตรงนี้นะคะลูกหนึ่งสองสาม
จบแล้วไม่เกี่ยว
ไม่เจอกันเลยเป็นไงบ้าง
นี่สวยใสเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีไหมคะ
เออเนี่ยสวยใสนะ เห็นไหมมาเร็ว
ได้เลยครับ เดี๋ยวไล่นะ
ใช่ เบกกี้รีเบคา ฉันชอบชื่อน้อง
<laughs>